หนูดีมันด้วยจ้า เฮ้ยปิดเทอมนานแล้ว คิดถึงเพื่อนจังเลย วันนี้ได้เปิดเทอมแล้ว
หนูดีหนูดี สวัสดีจ้าหนูดี
สวัสดีจ้า
วิวิหนูดีรู้ไหมว่าวันนี้นะอาจารย์เอกสิทธิ์น่ะเขาบอกว่า วันนี้ห้องเรามีเพื่อนใหม่
เพื่อนใหม่เหรอ
ใช่ใช่วิวินั่นไงเดินมานู่นแล้ว เพื่อนสายเรียน
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
สวัสดีค่ะคุณครู
เออเราไม่ใช่คุณครูแต่เราเป็นเพื่อนใหม่
อุ้ยหนูดีหนูดีดูสิเพื่อนใหม่เราอะจะไปญี่ปุ่นหรือจะไปโรงเรียนทำไมกระเป๋าใบใหญ่จังเลย
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
อุ้ยหนูดีดูสินักเรียนบาใหม่อ่ะเอาหนังสืออะไรมาเยอะแยะเลยอ่ะ
เพื่อนๆอย่าเสียงดังนะครับผมเรียนไม่รู้เรื่องตั้งใจเรียนกันด้วยครับ
เพื่อนสายแบ๊ว
เฮ้ยน้องนายน้องนายนักเรียนใหม่มานู่นแล้ว อ้าวเธอเธอเป็นนักเรียนใหม่เหรอฉันชื่อหนูดีนะเราชื่อนายนะ
เราเหรอเราเป็นนักเรียนใหม่ เราชื่อเหมยลี่ เราอะชอบอะไรที่เป็นสีชมพูมากเลยนะเธอดูดีนายเนี่ยเรามีของมาแต่งตัวให้เธอด้วยหมุยเธอต้องชอบเหมือนเราแน่เลยเพราะเราอะใส่แบบ อุ๊ยชอบใช่ไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่เลยดูสิ เรามีของมาให้เธอเยอะเลยนะ
เออมามามา ไม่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 
เอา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  พวกเธอสองคนไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดฉันรู้เพราะฉันเป็นสายแบวอุ้ยอุ้ยอยู่อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอืมอยู่นิ่งๆนะหนูดีหนูดีอุ้ยหนูดีเธอไม่ต้องกลัวนะเนี่ย เราเนี่ยมันสายแบวหนูดีอยู่ดีๆสิเธอเธออยู่ดีๆนี่อยู่ดีๆนะอยู่ดีๆรับรองเธอเนี่ยต้องสวยแน่เลยเหมือนฉันเนี่ย
เอาเธอไม่ ไม่อ่ะเอออ่ะ
อุ้ยอุ้ยหนูดีสวยแล้วสวยแล้วอุ้ยเดี๋ยวฉันทำไปให้นายก่อนนะรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เออเออฉันไม่ต้องก็ได้
อุ้ยเธอทำเหอะทำเหอะเนี่ยอุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจนี่ฉันทำให้เธอเนี่ยเธออยู่นิ่งๆนะอืม อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
อ่ะ
เสร็จแล้ว
เฮ้ยหนูดีหัวเธอ นายนี่หัวเธอ
อุ้ยเนี่ยเราเป็นชมรม เหม็นแบวแบวไหมแบวไหม
แบวแบว
เพื่อนสายกีฬา อุ้ยนายนายนายหยุดเขียนก่อนนู่นเด็กใหม่มานู่นแล้วอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีทุกคนฉันชื่อหนูดีนะ
เฮ้ยสวัสดีหนูดีอุ้ยน่ารักจังเลยใส่แว่นสีชมพูด้วยอ่ะหนูดี
สวัสดีหนูดีฉันชื่อนายนะสวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้า
เฮ้ย
อุ้ยหนูดีหนูดีนี่เธอเอาอะไรมาเนี่ย
ก็เอามาก็เอามาเตะบอล
ฮะเตะบอลแล้วเนี่ยมาทำอะไร
อันนี้เอามาเป็นโก
เฮ้ยนี่หนูดีนี่เรามาเรียนหนังสือกันนะกอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในไหนครับน้องนาย
อยู่ในกระดาษ
โอ้ขอไข่อยู่ในกระดาษน่ะเขามาเรียนหนังสือกันเธอเอามาทำไมเนี่ยโอ้ยฟุตบงฟุตบอลเดี๋ยวคุณครูก็ว่านะ
โหยพวกเธอก็เอาไว้เล่นตอนพักเที่ยงไงเนี่ยเดี๋ยวฉันเล่นให้ดูพักเที่ยงพอดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำยังไงอ่ะหนูดี
นี่ทำอย่างนี้นะ
เฮ้ย เฮ้ย เออ
นี่พวกเธอคอยดูนะ
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยหนูดีหนูดีฉันว่ามันมันไม่เหมาะหรอกหยุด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 ก่อนหนูดี
เฮ้ย พวกเธอนี่ไม่ออกกำลังกายกันเลยเหรอ เนี่ยไงเป็นเพราะพวกเธอไม่ชอบออกกำลังกายเนี่ยพวกเธอเลยไม่มีกล้ามเหมือนฉันไงเนี่ยเนี่ย เฮ้ยช่างเถอะช่างเถอะฉันไม่เตะบอลแล้วก็ได้
หุยดีแล้วแหละหนูดีเราอยู่ในห้องเราควรจะตั้งใจเรียนไม่ใช่มาออกกำลังกายแบบนี้หนูดี
ฉันไม่เตะบอลแล้วแต่ฉันจะยกน้ำหนักแทน
อ้า
เฮ้ยอะไรเนี่ยหนูดี อ้า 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 สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะเพื่อนๆ
ใช่แล้วค่ะ
ไม่มีจริงนะจ๊ะ
เพื่อนๆก็อย่าลืมตั้งใจเรียนกันด้วยนะคะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืม
ฝากกดติดตามตามช่องหนูดีทีวีตอนนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ